จะว่าเวลาพายายพาหน้าสาวไปล้างแผล
ค่ะเพิ่นเป็นหยังค่ะ
อันหมากัดเรา
เอา
อืม
หมาแม่ลูกอ่อนเงี้ยนเลยละลืมลืมบอกยายเราลงมาหลินน้ำ
อืม
ลืมบอกคนยางไปบุญหมาก็เลยกัดคน ถ้าบัญชีรถไปบุรีก็คือกัดเลยหอดอนามัยไป
จ้า
คิดเรื่องไหน
ที่เรื่องเลข
คิดว่าเอ้าเลขมันไม่ได้อยู่ไกลหลักกิโลเฮานี่มันก็ออกทุกงวดอยู่นะงวดที่มันออกกัน อ่าสี่ศูนย์ห้าบ่
ก็ออก
ก็ออกแต่ว่ามันจะเป็น
งวดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ออก
แมนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบางวันนี่ลักลักข้างชนบทมันออกสี่หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หก
อืม
หนึ่งหนึ่งสี่หกจี
แมนชนบท เส้นนี้มันออกดีดีเขาได้วางสิเอา บัดที่นี่มันเหลือป้ายเด้อบัดที่นี่ป้ายมันจะเป็น สี่ศูนย์หกแปด
สี่ศูนย์หกแปด สี่ศูนย์หกแปด
แมนที่ทับกันขึ้นไปเห็น
ป้ายยังแม่อยู่ห่ะ
อืม
ไอ อ่าตรงป้ายนั้นมันป้ายสีเหลืองป้ายป้ายอ่าทางหยุดหรือเปล่า
โอ้ป้ายไอ้นั่น ป้ายของไอ้ทางหลวงชนบทเพิ่น
ประมาณ แมน
อืม
เพราะว่าศูนย์สามมันก็อยู่ฝั่งนี้ป้ายหยุดเห็นปะอยู่ฝั่ง
จ้า
ครับ
ซ้ายมือเข้าไปเนี่ย
จ้า
เออวันที่เรียนป้ายของเงิน
ป้ายพิกัด
อ่าป้ายพิกัดไอไอ
อืม
ขาไปสิอยู่ขวามือมันสิเหลือมันสิเหลืออยู่สี่ศูนย์หกแปด
ครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันสิออกศูนย์มันสิออก
มาหกแปดอยู่บ่
หกแปดเพราะงวดหน้าเสร็จเนี่ยก็เลยคือ
แล้วเสากิโลเสาใดบ้านออก
นี่แหละเสากิโลเสากิโล
ตัวนี้ล่ะแม่นบ่
มันยังสองสามที่มันออก
โอ้ยังสองสาม
มันสองสาม
อืม
เพราะว่าหนึ่งเก้ามันออกไปแล้ว
หลักกิโลนี่เหลือสองสาม
เมียนเหลือสองสาม
เอา
แล้วก็
เอา
หลักทั้ง
หลักกิโลคือก่อน
ชนบทนี่ มันสิเหลืออยู่ศูนย์สี่กับหกแปดแต่มันเป็นเลขสี่ตัว
สองสาม สี่ป้ายทางหลวง
ป้ายเขาเอิ้นป้ายป้ายทางหลวง
แมน แมนไปทั้งหลวง เพราะว่ามันออกอยู่ประจำแหละ หนูก็เลยว่างวดว่างานเยอะนอก สี่หกนั่นโอ้ยเลขตรงๆเลยเป็นคือความคิดเจ้าของคือว่ามันสิออกสี่หกว่าตะกัด แล้วก็เสียดายแบบพอออกมาโอ้ยเหม็นอีหลีคือความคือความเจ้าของเบิ่งไว้ไหม
อืม เหลือหลักเหลือหลักกิโลเหลือเหลือสองสามโตหางเดียว
แม่นหลักหลักกิโลนี่คือเหลือสองสาม
อืม
ที่มันก็นี่ออก
คันออกป้ายหรือว่าออกหลักกิโลเดี๋ยวผมสิซื้อเครื่องมาไหว้นะ
ก็ยังว่าก็ยังว่าอยู่กับว่าเอาเขาเคยได้ยินเลย
เจ้าไปไหว้หลักกิโลออกคลิปพอสิถ่ายคลิปเป็นคนแรกเลยลูก
อีหลี
เคยเห็นแต่อยู่สุรินทร์มานี่มาเจออยู่กาฬสินธุ์พี่น้องก็สิว่า
แมน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ทั่วประเทศ
จังซี่ล่ะ
แมนก็ยังว่าคือมัน
มีอยู่ทั่วแผ่นดินนี่
คือมันสิมาออกอัน
อืม
อันรักไอ้ หลักกิโลตัวนี้บ่ก็ยังคิดว่าอยู่
อืมป้าย
นี่สิมาออกป้าย
ป้าย ป้ายทางหลวงคือสี่ศูนย์หกแปด
ทางหลวง
แม่นอันนี้
อืม
หลักกิโลน่ะเหลือสอง
ใกล้ อาหลักกิโล
อันหลักกิโลเหลือสองสามท่านได้ออกมันบ่ครับ
สาม แม่วีมาซ่วมเบิงซ่อม
แม่น
มีตัวเดียวเนาะโลกิโลเนาะ
เบิง
จ้าแม่น
ซ่อมเบิงซ่อมเบิงมันออกแบบทุกงวด
คันออกสองสามนี่ผมจะซื้อของมัดบ่ายเลย
ไล่
เนาะ
ลุงเฮงไหวลุงสิขอถ่ายคลิป
ถ้าจะขี่ไปเบิ่งก็ได้เด้อ
ครับ
หลักไอ้อยู่ขวามือเฮาดอก
ผมก็เคยเห็นอยู่
อ่า
ผมเคยเห็นอยู่หลัก
ลุง ลุงเฮงไหวยามได้ลุงสิขอถ่ายคลิป
เออเดี๋ยวจะให้ทายอยู่สิเสียงเลขให้พร้อมพุ่นละเอาเดี๋ยวตอนนี้เอาเลขให้พี่น้องเพิ่นก่อนนะครับ
สี่ศูนย์หกแปด
เป็นเลขเลขหลักกิโลนะครับเด้อเลขหลักกิโลของ แม่หวีนะครับ อ้าวคือมืดแท้
ป้ายสี่ศูนย์หกแปดเป็นเลขป้ายบอก
เป็นเลขป้ายบอกพิกัด
ป้ายป้ายป้ายทางหลวง
นะครับป้ายทางหลวงสี่ศูนย์หกแปด
หลักกิโลเพิ่นว่ามันออกมาแล้วสามเสาสี่เสาเหลือเหลือหลักเดียวนี่บ่ทันออกคือหลักเลขสองสามอยู่หันนะคะเพิ่นว่าถ้าออกงวดนี้ลุงเฮงสิมาไหว้ มาไหว้
แต่บ่บวชเด้อ
เที่ยวบวช
มาไหว้เสากิโลนนทิยาจะถ่ายคลิปเพิ่นว่าเพิ่นจะไหว้ซื่อๆเพิ่นบ่บวช
บ่บวชแต่ว่าสิ ไหว้เสากิโลอ่า
ซื้อของมาไหว้นะคะ
ครับ เอากระแม่นตัวแสดงว่า
บ่ได้มีแต่อยู่สุรินทร์กาฬสินธุ์ก็มีเสากิโลคือกันได้อพี่น้อง
แม่น
สวัสดีที่ฝ่ายก้องกาฬสินธุ์นี่สวัสดี
แต่ว่าเบิ่งไปว่าอ๋อเสากิโลบ้านเฮามันก็มีตัวห้าเกีย
แม่นคันไปถ่ายคลิปฮอดเสากิโลฮอดสุรินทร์เขาเจ้าก็จะมามื้อเจ้าบ่มีสิแล่นมาหยังไกลแท้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่ทั่วแผ่นดินไทยนะครับ
อ้าโธ่ ไปถ้าลองลองไปนี่ลองลองไทยก็ได้มันมันเป็นหนึ่งหนึ่ง พอเสร็จนี่มันไปฮอดอ่าบ้านไอ้
อ่าทางสูงภูขาว
แมนสวงขาวเฮาไปไปสุดไอ้พุ่นน่ะเนาะไอ้บ้านนี่
อ่า มันผู้โยนบัน
แมนเสร็จนี่
เป็นหวยเมฆกัน
แต่ว่ามันออกนี่ดีเลย
เนี่ย
เพียงแต่ว่าคนนี่สิ
คนนี่สิบ่ทานสิบ่สนใจ
สิผ่าน แมนสิบ่สนใจ
ส่วนมากเสากิโลเขาเจ้าไปสนใจแต่อยู่สุรินทร์
แมนเพราะว่า
เสาเดียวคน
แมน
ท่านเฮาก็มีกันแต่ว่าบ่สนใจ
แมนมันเฮาก็มีออกดู
พากันซื้ออ้อม
เนาะ
ซ้ำนะ
เสางวดนี้ออกข้างนี้งวดนี้
แมน
เสากิโล
ออกออกอ้อมเสากิโลที่
ออกอ้อมเสาปันเฮ็ดน่ะ
เขาเลยมาอ้าวที่เจ้าของคิดไว้นี่มันออกประจำอ้ายมันบ่ได้ไปอยู่ไกลเนาะ
เด็กอยู่ไกลแต่ว่าเฮาบ่สังเกต
แม่เนาะบ่สังเกตบัดนี้มื้อนี้คิดมันมื้อเด้อ
อืม
มันออกอยู่เสานี่บัดนี้มันสิเปลี่ยนออกอยู่อันอีก ป้ายหนึ่งอีกบ่ก็เลยวาจั่งสิที่
อืม
เพราะว่าหกแปดมันได้มาเนาะ
จ้าก็เหลือส่ำนี้เด้อค่ะเสากิโลออกหลายแล้วสามเสาสี่เสาเหลือเสาเดียวหลักเดียวนี่นะคะสองสาม
อืม เนี่ย
ป้ายบอกทางหลวงคือสี่ศูนย์หกแปดนะคะเป็นแม่ค้าหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่วีว่ามาลองลุ้นนำกันว่างวดนี้มันสิออกบ่เหลือเสาเดียวนะคะลุงเฮงว่าออกนะสิซื้อของมาไหว้นะ ยากจะมาถ่ายคลิป บ่ต้องไปถ่ายฮอดสุรินทร์
สี่ศูนย์หกแปด
เอากาฬสินธุ์บ้านเฮานี่ละ
เอาออกกาฬสินธุ์เบิ่งกันเด้อห้าเจียห้าเจียเพิ่นให้เฮาตรงนี้เนาะ
เพราะว่ามีสิทธิ์ออกเด้อไป หกแปด
ออกได้ทุกตัวเลย
แม่น
นั่นแล้ว
ออกรางวัลใดเท่านั้นล่ะเนาะ
เจ้าสิอยู่รางวัลใดเด้อครับเด้อเอา
ออกได้หลายรางวัล รางวัลที่หนึ่งที่สอง
มาตามความฝันไม่ดีแต่ว่าเพิ่นก็คนมีเส้นเนาะเพิ่นก็เลยเว้าเรื่องหลักกิโล
สี่ศูนย์หกแปด เลขป้าย
เพิ่น
เรื่อง
สาม
เว้าตาม
ป้ายสู่
กิโล
ตาเพิ่นเห็น
ฟัง
ไปครับไป
อ่า
เพิ่นเว้าตาม
ล่างเนาะ
มันเข้ามันเข้าใน
ความคิดเพิ่น
ไอ้ เส้นเพิ่นเข้าในความรู้สึกเพิ่นอยู่ตลอดนะครับเพิ่นอยากบอกอยากเว้าอยู่
มันออกไล่มาไล่มาแทบทุกเสาแล้ว
แม่น
เพิ่นก็อยากบอกอยากเว้าอยู่แต่ว่าเอางวดนี้มาลองเบิ่งนะครับ
มันอยากเว้า
วันนี้ขี่รถจะมาเริ่มเนาะโอ้ยผู้ขาก็ได้หรือหนักปากแท้สี่หกตรงๆเนาะไม่ต้องกลับเลยแม่
ครับ
มันอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวดิ
แม่นคุณตาแล้วก็ช่วงที่ว่าดอกหนึ่งหนึ่งมันกรอบหนึ่งหนึ่งแม่นวะหมด
อ่า
โอ้
ก่อนผุนนกว่าเลขมันบ่ไปใส่มันอยู่แต่
อืม
อยู่ใกล้
หนึ่งหนึ่งมันก็ออกไปแล้วบัดนี้มาออกสี่หกอีก
แม่น แม่น
ไปขายของซุมื้อเนี่ยก็เห็นเลยค่ะ
มันเอาอยู่หลักเดียวได้แม่นบ่
แม่นออกอยู่รักเดียวหนึ่งหนึ่งก็ออกงวด ถัดไปมา
ครับ
แม่น
มันจะออกวนอยู่หั่นติ
แม่นออกว่าลงสิแม่
ออกวนอยู่เสาเดียว
อยู่อยู่เสามันจะมีอยู่อัน มีอยู่สอง หนึ่งสองสามมีอยู่สามเสา
อืม
เสาเสากิโลแล้วก็เป็นเสาทางชนบทนะ
อื
ครับ
เป็นป้ายนะเป็น
ม
ครับ
ป้ายวงกลมนะไหม
อ้าว
เอออยู่นี่ละอยู่ล็อก
งวดนี้ถ้ามันออกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเสากิโล
ก็เลยคิดว่าเลขมันไม่ได้อยู่ไกลแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งแล้วก็หกสี่แล้วก็ศูนย์สี่แล้วก็หกแปดจุงสี่แม่วนไปวนมาก็เลยว่าเอ้า
ครับ
เขาเอาไก่แท้อยู่หลักเกี่ยวเขาก็คือลายทะเลเลย
อยู่หลักกิโลบ้านเฮาก็มีคือกันอืม
แม่น ออก แทบทุกงวดก็เลยว่าโอ๊ย มันจะออกที่นี่อีกบ่งวดนี้จะได้ลุกก็เลย
จอบเบิ่ง
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียว
ถ้าออกอยู่อันเสาอยู่นี่เฮาก็สิบ่ได้
เพราะว่า เพราะว่าอยู่หม่องนี้อันเพิ่นก็มาอันเฮ็ดอัน อันนั้นไว้เนาะ
แม่น
สถานที่อัน
สถานที่ไอ้
อันนั้นเพิ่นแหม
ไอ้ไอ้นี่เพิ่นอัน
เพิ่นเอิ้นอิหยัง
หมอถ้ำเพิ่น
อ
ครับ
จ้ะ
ืมเพิ่นที่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
แม่นที่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเพิ่นก็มีทุก
แม่น
ทุกอย่างเฮามากราบ
มีทุกอย่างอะภูมิเพิ่นก็สิอยู่หั่น
แม่นแต่ว่าตรงนี้ ก็ต่อได้เพิ่นก็แทบเป็นงวดเด้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มารับถวายแทบทุกงวด
บ่
อืม
อ๋อ
โอเคอยู่
เดี๋ยวใกล้ๆหวยสิออกผมสิมา